ใครก็ห่วงลูกสาวนั่นเลย
ครับ สวัสดีครับ อู่อภิชัยออโต้ลพบุรีครับ EP 2ครับ W202 ครับผม วันนี้วันที่ 14 นะศุกร์ที่ 14 มิถุนายน ปี 2567 นะครับ ก็เวลา 6 โมงตรงนะ เดี๋ยวผมจะไปหาข้าวทานนะครับ ก็แจ้งนิดนึงนะฮะ คันนี้นะที่สไลด์มาจากอุทัยธานีครับ มาด้วยอาการเกียร์ไม่เปลี่ยนนะครับ เดินหน้าได้ถอยหลังไม่ได้นะ แต่พอขึ้นรถสไลด์มาหาเรานะครับ ก็สตาร์ทไม่ติดนะฮะ ก็ต้องเข็นกันนะครับนะ วันที่รถมานะครับ เข็นเข้าจอดนะ ก็ตอนนี้อะไหล่มาแล้วนะครับนะ ที่ชี้แจงไปเบื้องต้นครับ ก็คือปั๊มติ๊กนะฮะกับตัวกรองเบนซินนะครับนะรุ่นนี้เป็นเครื่อง V6 นะครับผมก็รหัสนะฮะไม่มั่นใจนะฮะนะ V6 นะเพราะผมยังไม่ได้ดูละเอียดนะครับ ตอนนี้ถอดกรองอยู่นะครับผลปรากฏว่าใส่ปั๊มติ๊กไปแล้วนะครับ ก็กับกรองนะเดี๋ยวผมให้ดูชุดเก่านิดนึงนะชุดใหม่ท่านคงดูไปแล้วนะครับวันนั้นที่นั่งโต๊ะนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูฮะปั๊มติ๊กลูกเก่าครับ นี่ครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ โบราณมากครับ ตั้งแต่น่าจะหลายปีมากนะเนี่ยฮะนี่ครับกรองฮะหน้าตาแบบนี้ครับนะมีสองไส้ฮะนะเห็นน้ำมันไหลอยู่ครับนะโอ้ดำปีเลยเห็นไหมฮะอันนี้มีสองไส้นะครับนะปลายนะมีเดือยสองฝั่งนะทางเข้าทางออก ส่วนปั๊มติ๊กจะลูกเล็กขนาดนี้ฮะนะเท่ากระบอกไฟฉายแหละครับนะครับ อันนี้ทางน้ำมันเข้านะจุกสีขาวนะครับนะฝั่งนี้รูเล็กนี่ครับไฮนะฮะฝั่งไฮนะครับนะก็ออกจากรูนี้ครับนะครับ แรงดันนะครับ5บาร์ประมาณ7บาร์นะครับขออภัย7บาร์นะครับออกมานี่ครับแล้วมาเข้านี่ฮะเข้ากองลูกนี้ครับ แล้วก็ปลายกองลูกนี้ครับ วิ่งออกไปที่เราฉีดครับนะครับ ก็เวลาเปลี่ยนเป็นคู่กันนะเปลี่ยนปั๊มติ๊กต้องเปลี่ยนกองไปด้วยทุกครั้งนะบางท่านปั๊มติ๊กยังไม่เสียเปลี่ยนแต่กองก็ได้อันนั้นเป็นข้อยกเว้นนะครับนะส่วนคันนี้มันรถมันนานแล้วครับนะเราก็เป็นแสนกิโลแล้วนะครับ แล้วดูจากสภาพตัวกองแล้วนะก็คือหลายปีมากนะเพราะฉะนั้นเราจึงดำเนินการเปลี่ยนทั้งคู่นะครับนะเพื่อตัดปัญหาไปนะฮะเพราะว่ารถคันนี้นะครับ ตัดระบบ Airmatic ไปแล้วนะครับนะก็คือระบบโช้คนั่นเองครับนะครับเขาตัดออกไปแล้วนะฮะก็เขาเรียกยังไงล่ะเดี๋ยวผมวางขออภัยนะผมวางเปิดครับนะก็เนี่ยผมจะเทให้ท่านดูนะครับ ผมยกกองขึ้นมานี่นะฮะนะมีโหลแก้วอยู่พอดีนะครับนะนี่ผมจะเทให้ท่านดูครับนะท่านจะได้เห็นกันนะครับนะนี่ฮะนะเห็นลูกศรชี้ไปข้างหน้าไหมครับนะลูกศรชี้ไปข้างหน้าตรงนี้โป้ผมครับมันคือไปราวหัวฉีดนะครับนะทีนี้เราไม่เทไปข้างหน้านะครับ เราจะเทย้อนหลังนะครับ ดูว่าสกปรกไหมครับท่านดูตามมันไปครับนี่ครับแจ็คเกอร์เป็นคนเปลี่ยนนะฮะนี่นะอุ้ยนี่ฮะออกมาแล้วครับออกมาแล้วครับเห็นไหมออกมาแล้วครับ ไทเกอร์เป็นคนถอดนะครับไม่ได้ผมถอดเห็นไหมฮะ ดูครับ น้ำมันสกปรกมากครับ นะอย่างกับดีเซลนะเครื่องยนต์ดีเซลนะ แต่เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ นะดูตามมันไปครับ นะเดี๋ยวผมเทออกมานะเดี๋ยววางไว้ นี่ครับจะได้ดูการไหลนะผมวางไว้เลยนะ ทางนี้ลูกศรชี้ขึ้นคือเข้าเราฉีด นะ ทางนี้คือทางปั๊มติ๊กอัดเข้ามานะฝุ่นมันก็ ผ่านฟิลเตอร์นะฮะกรองกระดาษซึ่งมันไปไม่ได้มันก็ติด นะครับพอมันติดเวลาเราถอดเปลี่ยนนะเราก็เทย้อนหลังนะให้น้ำมันมันถอยหลังสวนกลับออกมานะครับเพื่อจะดูรายละเอียดครับ นี่แหละครับที่วางอยู่นะที่ท่านเห็นอยู่ต่อหน้านี่ครับคือเพิ่งถอดออกมานะครับส่วนของใหม่ก็คือที่นั่งบนโต๊ะในโต๊ะนะเมื่อ2 วันที่แล้ว นะให้ดูไปแล้วครับที่พยายามรีบถ่ายนะฮะ เพราะว่างานเยอะนะช่วงเช้าวันนี้ก็ไม่ได้ถ่ายนะขออภัยนะ ก็เดี๋ยวเย็นนี้ก็ไปทานข้าวนะได้เวลานะครับ นะแล้วเดี๋ยวเราจะเอาคันนู้นไปลองครับนั่นครับ W203 นะครับเสร็จแล้วครับ นะมีอาการนะฮะ นะ ต่อเนื่องนิดนึงครับมีไฟโชว์ขึ้นมานะครับ นะเช็คแล้วเป็น Air Mass นะครับ นะเราลองเปลี่ยนไปแล้วครับ นะลูกค้าก็รับรถไปได้ ไม่กี่กิโลครับนะวนขับมาอีกนะเพราะไฟมันโชว์ฮะ ตอนเราลองมันไม่โชว์นะก็เดี๋ยววันนี้เก็บงานให้ลูกค้านะแต่ส่วนอื่นดีหมดนะ ก็เหลือแค่ไฟโชว์นะครับ W203 นะครับตาถั่วโอเคนะครับหมดแล้วครับ เดี๋ยวผมจะวางไว้บนนี้ก่อนนะเดี๋ยวมันจะหก เลอะเทอะนะฮะก็อึ๊บ เดี๋ยวดูตามมันไปครับ เอาคันนี้นะฮะแจ้งให้ท่านผู้ใช้รถทราบนะเป็นเจ้าของรถก็ ขยับรถหน่อยลูก202ว่าไงครับเจ๊
6 โมงแล้วค่ะ
ได้เวลากินข้าว
ขอพักเลยค่ะ
มีอะไรพูดไหม <laughs> ใครแหมพูดอย่างกับเดินทำงาน
แม่
เจ๊นี่
ทำคนเดียวไง6 โมงแล้วพักเถอะ
โอเคเดี๋ยวเก็บรถแล้วเนี่ยไปเดี๋ยวไปหาข้าวทานกันเนาะ
เดี๋ยวมืดอีกเหนื่อย
เพราะว่าตั้งแต่เช้า7 โมงเลยตื่นมาตั้งแต่ 7 โมง
พรุ่งนี้คุณก็แต่เช้าอีกนะคุณอ่ะ
พรุ่งนี้รถนัด2 คัน GLC นะกับใครนะ F10 เนาะ อาจารย์นะนครปฐมมาเปลี่ยนดุมล้อ F10 เปลี่ยนดุมล้อฮะ เปลี่ยนลูกปืนล้อคู่หน้าครับ นะแล้วก็ GLC เปลี่ยนเพลาคู่หน้าครับ นะครับของมาหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมื้อเช้าจะแจ้งให้ฟังนะเรื่องเพลา ก็ตอนนี้นะครับนี่ฮะ แจ้งท่านเจ้าของรถนะครับ นะ ขออภัยภาพไม่ค่อยชัดนะนี่ฮะเราดึงปลั๊ก Air 4 ออก นะครับ Air 4 ท่านคงจะเสียนะครับนะถ้าเสียบแล้วเร่งไม่ขึ้นเลยฮะ
ให้สตาร์ทเลยเปล่า
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
อย่าเพิ่งสตาร์ทนะ
อย่าเพิ่งอันนี้เอาปลั๊กออกให้ดูนะฮะ นะถ้าเสียบแล้วคือ ติดแล้วก็ดับครับติดแล้วก็ดับ นะท่านไหนที่ใช้รุ่นนี้อยู่นะครับนะมันดูแลนะครับตอนนี้ผมทำเพื่อขยับรถก่อนนะฮะท่านเจ้าของรถดูไปด้วยนะฮะ
สตาร์ทเลยไหม
รถท่านเป็นเยอะนะครับ นะไม่ใช่เกียร์ไม่เปลี่ยนอย่างเดียวนะครับ นะต้องทำให้รถวิ่งทางไกลแล้วไปตลอดรอดฝั่งได้ด้วยนะฮะเพราะว่า เห็นบอกว่าเข้ากรุงเทพบ่อยนะครับ เจ้าของรถนะฮะเดินทางไปกรุงเทพตลอดนะครับ ก็ถ้าทำให้เกียร์เปลี่ยนได้แต่ถ้าเครื่องมันไม่สมบูรณ์มันก็ไปไม่ได้อยู่ดีนะเพราะนั้นเครื่องกับเกียร์มันต้องสอดคล้องกันครับ นะแล้วก็อันที่3ก็คือระบบเบรกคือระบบห้ามล้อนะต้องปลอดภัย นะอันดับที่4แอร์ต้องเย็นครับ โอเคครับไทเกอร์เดี๋ยว ไปยังลูก พร้อมยังลูก สตาร์ทเนาะเดี๋ยวเครื่องรถไปจอดข้างบนเนาะ แล้วเดี๋ยวแจ้งเจ้าของรถพรุ่งนี้เขาว่ากัน ดูเลขไมล์ซิเครื่องติดแล้ว แจ้งเลขไมล์หน่อย FC จะได้ดูตามกันไปครับ ก็ตอนนี้ไฟเครื่องโชว์อยู่นะครับ ปุ่มเสียนะครับ เลขไมล์ก็ดูไม่ได้นะฮะนู่นครับไฟ engine โชว์ครับซ้ายสุดนะฮะก็ชี้ดิลูก ไฟ engine โชว์นั่นนะครับ FC โอเคนะครับ แต่ รถสตาร์ทติดง่ายนะลองดับแล้วสตาร์ทอีกทีที่ลูก ติดง่ายนะครับดูรอบเครื่องครับ นิ่งนะ ขนาดไม่เสียบ Air 4นะ ขออภัย Air Max ฮะ Air Max นะรถยุโรปจะเรียก Air Max ครับญี่ปุ่นจะเรียก Air 4นะครับ นะก็โอเคก็ขยับรถเลยลูกเดี๋ยวป้าปิดฝาโปร่งให้นะ ก็เดี๋ยวแจ้งลูกค้าครับนะ อีกหนึ่งรายการครับเป็น Air Max นะครับนะของท่านเสื่อมครับนี่ครับแล้วข้างหน้าหมุนมีเสียงลูกรอกดังครับ นะอีดอีดอีดนะฮะแล้วก็มียางฝาเข้าวาล์วครับน้ำมันรั่วนะฮะเส้นนี้เนี่ย น้ำมันเครื่องเต็มเลยครับ นะผมสั่งไปแล้วนะครับยางฝาเข้าวาล์วครับ นะมาแล้วครับยางฝาเข้าวาล์วนะครับ นะก็เหลือแต่นู่นนะฮะเดี๋ยว ดำเนินการให้นะครับ Air Max นะโอเคครับ ก็ขยับรถได้แล้วนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะไล่ลำดับ นะ ไต่ไปที่เกียร์นะครับว่าเมื่อรถวิ่งได้แล้วเกียร์มันเกิดปัญหาอะไรนะครับที่ลูกค้า บอกว่าวิ่งไปแล้วพอร้อนแล้วไม่ทำงาน นะครับนั้นเราจะไม่ทำไปทีเดียวนะเราจะต้องไล่เครื่องยนต์ให้มันติดได้ก่อนนะฮะ แล้วเราจึงจะไล่เกียร์นะครับ นะทำตามขั้นตอนครับ นะ ก็นี่ครับขยับได้ฮะท่านเจ้าของรถดูตามกันไปนะครับ ไม่ทราบชื่อท่านฮะที่อยู่จังหวัดอุทัยธานีนะครับผมนะลูกค้าท่านนี้ก็ มีความไว้เนื้อเชื่อใจเรานะครับ ก็เดี๋ยวให้ลูกชายตีวงหันหน้าออกใหม่นะเพราะว่า ตีวงได้ปะ เดี๋ยวหันหน้าไปทางนู้นแต่จอดห่างกันนิดนึงเดี๋ยวเผื่อหมากระโดดข้ามกำแพงมา หันหน้าไปงู้นกลับเงี้ยนะดูแล้วท้ายไปนู่นเลย โอเคนะก็เดี๋ยว ลูกชายดำเนินการครับ นะขยับรถนะก็ตามที่ท่านเห็นเลยนะครับ คันนี้นะฮะเสร็จแล้วนะฮะสกลนครครับเสร็จเมื่อกี้นี้ฮะเมื่อ20นาทีนี้ครับ นะลูกค้าก็มาช่วงบ่ายมาคุยกันบางส่วนแล้ว นะเสร็จแล้วนะฮะสกลนะฮะถ้าดูอยู่นะครับ ถ้าลูกค้านะฮะที่บอกได้รถมาจากพี่สาวนะครับ มีรายการเพิ่มนะครับนะพัดลม ไฟฟ้าหน้าเครื่องไม่ยอมทำ speed 2นะครับทำให้ระบบแอร์ไม่เย็น เท่าที่ควรนะครับนะแล้วก็ เวลาเครื่องยนต์ร้อนจัดๆนะครับ โอเคลูกสาว เสียเล่นรถก็เวลาเครื่องยนต์ มีความร้อนสูงเยอะๆนะครับนะทำให้การระบายความร้อนจากหลอดหม้อน้ำไม่ดีเท่าที่ควรนะครับเพราะว่ารอบพัดลมเนี่ย step 2ไม่ยอมทำงานก็คือไม่ยอม speed เต็มรอบนั่นเองนะครับรุ่นนี้มีโมดูลนะครับ นะเสื่อมตามอายุครับนะผมเปลี่ยนบ่อยมากๆนะครับท่านไหนที่ใช้รถรุ่นนี้นะครับ E46 รหัสเครื่อง N42 นะครับ นะหรือ N46 E90 ก็แล้วแต่พยายามดูพัดลมหน้าครับไฟฟ้า นะมันหมุนไม่เต็มรอบครับพาเครื่องยนต์ overheat ได้นะครับในกรณีจอดอยู่กับที่นะครับกลางแดด หรือวิ่งมาทางไกลแล้วมาจอดก็อันตรายพอสมควรนะครับ นะหรือไม่ก็ระบบแอร์ก็จะทำงานหนัก นะทำให้การ leak ของน้ำยาแอร์อาจจะ leak ออกไปได้คอมเพรสเซอร์ก็อาจจะเสื่อมเร็วได้นะครับ มีผลมากๆนะครับสำหรับพัดลมไฟฟ้าตัวเดียวเพราะว่ามันคุมทั้งสองระบบคุมทั้งระบบเครื่องยนต์ นะครับคุมทั้ง อุณหภูมิของแผงคอยล์ร้อนของแอร์ นะแอร์เย็นน้อยเย็นมากก็ขึ้นอยู่กับพัดลมไฟฟ้าด้วยนะครับส่วนเครื่อง จะโทรมเร็วไม่เร็วหรือ จะ overheat หรือไม่ overheat ก็ขึ้นอยู่กับพัดลมไฟฟ้าดอกนี้ด้วยโอเคนะครับ แล้วก็มีรายการไฟท้ายนะครับติดค้างนะครับ ผมพาไปดูนะฮะ เดี๋ยวข้างนี้นะครับโชว์ที่หน้าปัดอยู่ดวงหนึ่งครับ นะแผงเขาถอดมานะครับ ก็ผมไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ เขาไปถอดแล้วเขาตัดสายไฟมาก็ด้านในมันคงละลายครับ นะรถเก่าแล้วครับเขาพันพระเทพมามั่วเลยครับ นะก็ต้องซื้อ ฐานหลอดใหม่นะครับนะทั้งชุดนะครับพร้อมปลั๊กไฟนะครับถึงจะจบปัญหานะในเคสนี้นะฮะแล้วก็มีไฟส่องป้ายครับนะที่ลิ้นตัวนี้เป็นบ่อยนะครับผมฉายดูครับตรงนี้จะมีกระจกแก้วนะฮะไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับ2หลอดนะครับ นะเป็นหลอดแคปซูลนะฮะ ตอนนี้ไม่มีแล้วนะฮะ เห็นแต่หลอดแคปซูลครับ นะแล้วก็ฉีกแตกครับตรงนี้นี่ฮะเขาต่อเอากาวมาต่อเอา ซูมให้ดูครับนี่ฮะเขากาวมาต่อเอานะฮะ นี่ครับขออภัยนะภาพไม่ชัดนะนี่ฮะ ไม่รู้ว่าท่านจะเห็นไหมนะเนี่ย เดี๋ยวผมซูมให้ดู ไม่เห็นนะครับมันมืดนะฮะ ก็โอเคนะครับเอาเป็นว่าตัวนี้นะฮะ อีกหนึ่งรายการนะครับ นะก็ ค่อนข้างใช้เงินเยอะนะรถเก่านะ ต้องซ่อมให้ถึงจริงๆนะครับแต่ติดง่ายไหมฮะติดง่ายมากครับ นะสตาร์ทอยู่วันนี้2 ชั่วโมงครับความร้อนไม่ขึ้นนะในร่ม นะยังไม่ออกวิ่งครับอัตราเร่งดีนะฮะ นะส่วนอื่นไม่มีอะไรครับล็อกประตูทำเรียบร้อยนะครับกุญแจลูกใหม่ ฝาท้ายทำงานอัตโนมัติ นะครับก็โอเคแล้วครับ จบไปนะฮะ ก็คันนี้เดี๋ยวดูอีกคันนึงครับคันนี้นะฮะ รอสั่งอะไรนะครับเช็คอะไรเยอะเหมือนกันลูกค้าสั่งทำนะครับเฉพาะชุดเครื่องยนต์นะครับ นะ ที่น้ำมันเครื่องไหลนะครับแล้วก็ ไดสตาร์ทไม่ทำงาน นะครับ นะ บกพร่องนะเราเช็คแล้วนะสั่งไดใหม่แล้วก็ ทำเรื่องน้ำมันเครื่องที่หยด ฝาครอบวาล์วนะครับแหวนรองหัวฉีดนะครับแล้วก็ ยางท่ออินเตอร์นะครับ นะจุดรั่วนะครับส่วนคันนี้นะที่บอกว่าซื้อมาได้5 วันลำละลายรอการตัดสินใจนะ <coughs> ขออภัยครับ ก็คือรอราคาเรานะต้องเสนอราคาก่อนนะแล้วก็ ซ่อมไม่ซ่อมอันนี้ผมไม่มั่นใจเพราะดูแล้วท่าทางเหมือนจะมาถามผมเฉยๆนะอันนี้ผมเดาเอา นะกลัวว่า รับราคาไม่ได้นะครับเพราะว่าหลายจุดเหมือนกันที่ผมแนะนำให้เปลี่ยน นะครับส่วนตัวรถดีไม่ดีเนี่ยผมบอกไปเรียบร้อยแล้วนะ ก็คือดีแน่นอนรถคันนี้ดีแน่นอน นะมีฝากระโปรงที่ทำสีมานะลูกค้าก็รู้แล้วเพราะว่ามี ประวัติอยู่ ก็โอเคนะส่วนอื่นดีหมดทุกอย่าง การเช็คก็ราบรื่นแล้วก็ข้อมูลเขาได้ไปครบถ้วนแล้ว นะส่วนเขาจะซ่อมไม่ซ่อมเนี่ยอันนี้ผมไม่มั่นใจเพราะเขาซื้ออะไรเองเจ้านี้ นะเราจะไม่รับนะครับถ้าซื้ออะไรมาให้เราเราจะไม่ทำในทุกกรณีนะครับ นะเราก็คิดค่าเช็คไป นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะอยู่ที่เขาจะไว้ใจเราไหมนะถ้าเราให้ทุกอย่างไปหมดแล้วเป็นข้อมูลเขาไม่ไว้ใจก็ สุดแล้วแต่นะอันนี้ผมก็ สุดคาดเดานะครับ เอาเจ๊เดี๋ยวก่อนดีแป๊บนึง เดี๋ยวทำการบ้านก่อนเดี๋ยวเจ๊ให้เร่งนะคันนี้นะเมื่อวานไปลองมาครับตอนเย็นนะความร้อนขึ้นนะ รถจอดนานนะ Land Rover ถ้าซัดนะฮะความร้อนขึ้นครับเกวิ่งพรวดเลยครับ น่าจะหม้อน้ำตันนะถ้าเกิดขับธรรมดาก็ ความร้อนไม่ขึ้นนะครับนะอันนี้ก็รอ แจ้งเจ้าของ นะ ว่าไงเจ๊โอ้โหเดี๋ยวก่อน
แพ้ไปแล้ว
โอเคโอเค ก็พอวันนี้ไม่ได้ออกนะ เจ๊กุ๊กบ่นแล้วนะโอเคนะครับเดี๋ยวผมต้องขอจบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดติดตามนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอู่ใจออโต้ลพบุรีนะครับเดี๋ยวผมจะไปทานข้าวนะครับเดี๋ยวก็ อาจจะไม่ลงให้ดูหรอกฮะนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวท่านเบื่อนะผมดูแล้วท่านอยากจะดูแต่เรื่องรถมากกว่า ส่วนเรื่องในครอบครัวก็ เดี๋ยวผมไปลง คลิปเรียวเอานะครับให้แยกฝั่งกันนะฮะถ้าอยากดูก็เข้าไปดูในคลิปเรียวได้นะผมจะลงทุกวันนะ ก็เดินทางทั้งครอบครัวนะครับ ก็ ตามนี้นะที่ผมชี้แจงไปเลยนะครับนะฝากไว้ด้วยฮะ อู่อภิชัยออโต้นะครับต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม ขอบคุณมากๆนะครับที่รับชมรับฟังนะครับ เดี๋ยวนะยังไม่จบนะ E60 ก็ทำเรื่อยๆเลยนะครับนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ตั้งแต่เช้านะครับเริ่มคันนู้นเลยนะครับ นะ ก็เดี๋ยวบ่งน็อตล้อก่อนหลายเรื่องนะฮะโอเค เพราะมันน็อตเซฟนะฮะ ก็เท่านี้ก่อนนะฮะคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณมากๆครับที่รับชมรับฟังครับสวัสดีครับ